ส่วนเรื่องของกฐินนี่บ่ได้เกี่ยวกับกาลทานแต่ว่าจัดอยู่ในทานตามกาลกฐินนี่เป็นเรื่องของผ้า กฐินนี่เป็นเรื่องของผ้าโดยเฉพาะบ่ว่าสิเป็น ผ้าจีวรหรือผ้าสบงหรือผ้าสังฆาติอันนั้นก็ล้วนเป็นผ้าแล้วเป็นหยังเฮาคือมีหมากอึหมากแตงสิ่งของต่างๆนานาสิ่งของเหล่านั้นล้วนเป็นบริวารหรือแม้กระทั่งจตุปัจจัยไทยธรรมต่างๆเป็นของบริวารแต่โดยเนื้อของกฐินแล้วก็คือเป็นผ้าโดยเฉพาะบางคนสิลังเลสงสัยว่าโอ้กฐินนี่ต้องเกี่ยวกับเงินที่จริงแล้วบ่แม่นที่จริงแล้วกฐินนี่เกี่ยวกับผ้าโดยเฉพาะซึ่งในครั้งพุทธกาลเพิ่นก็พากันตัดแหน่เย็บแหน่ย้อมแหน่มาขึงมาตัดแหน่จังซี่เป็นต้นเพื่อเอาไปถวายแก่ภิกขุสงฆ์องค์เจ้าในสมัยก่อนแต่ก่อนผ้าก็หายาก เพิ่นก็เลยบอกว่าผ้านี่ดุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ หมายความว่าจังใดหมายความว่าผ้าในแต่ก่อนนี่มันหายากก็คือเปรียบประหนึ่งว่าเออมันลอยมาถึงอากาศเด้อผ้านี่บ่แม่นของไผเด้อต้องให้ภิกขุสงฆ์องค์เจ้านี่ให้มอบฉันทานุมัติให้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งยังสิสมควรบานี้บุคคลใดที่สิสมควรรับผ้ากฐินใด เพิ่นบอกว่าประการที่หนึ่งต้องอยู่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสในอาวาสแห่งนี้ บ่ว่าสิเป็นพระเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะจังหวัดหรือเจ้าคณะใดก็แล้วแต่หรือคณะสงฆ์องค์เจ้า รูปใดก็แล้วแต่คันแม้นว่าอยู่ในอาวาสอื่น คันแม้นว่าอยู่ในอาวาสอื่นแล้วก็บ่มีสิทธิ์ที่สิรับผ้ากฐินที่ดุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศนี้ คือบ่มีสิทธิ์รับได้บุคคลที่สิรับได้ก็คือต้องอยู่ในอาวาสแห่งนี้ยังสิได้รับอานิสงส์ของกฐิน แต่ว่าอานิสงส์ของกฐินนี่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ได้เว้าโดยตรงเพิ่นมีแต่ บอกว่า เป็นอานิสงส์ของภิกขุสงฆ์แต่ว่าของโยมนี่ผู้ถวายนี่เพิ่นบ่ได้เว้าโดยตรงแต่ว่ามาเทียบเคียงโดยพระอรรถกถาจารย์หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นมาเทียบเคียงไว้บอกว่าอานิสงส์บุคคลใดได้ถวายกฐินนี่คือแน่นอนอยู่แล้วว่าบุคคลใดถวายผ้าเกิดชาติหน้าชาติใหม่บุคคลนั่นสิเป็นคนที่มีผิวพรรณวรรณะสง่างามผ่องใสเป็นตนาเบิงเป็นตนาไข่เป็นตนาปรารถนาส่วนประการที่สองบุคคลใดให้ท่านอยู่เนื่องนิดบุคคลใดบ่เป็นคนตนีที่เหนียวคือบ่ขี้ที เกิดชาติหน้าชาติใหม่สิเป็นคนร่ำรวยมั่งมีสีสุข แม้ตายไปก็สิได้สู่สุคติก็คือมีสวรรค์เป็นต้นอันเป็นที่ไป เบิดจากสวรรค์แล้วกลายมาเป็นคน ขั้นเกิดมาเป็นคนขั้นเป็นผู้ชายสิมีโอกาสบวชในพุทธศาสนา พระพุทธเจ้า บวชให้เขาเอิ้นว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาขั้นแม่นเป็นผู้ยิ่ง ขั้นแม่นเป็นผู้ยิ่งนี่ สิเป็นคือจังนางวิสาขามหาอุบาสิกา คือมีเครื่องมหาลดาปราสาทประดับตกแต่งจังซี่เป็นต้นนั่นคืออานิสงส์โดยย่อแต่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นกล่าวไว้ว่า อ่าขั้นตายไปแล้วนี่ไปเกิดในสวรรค์ชั้นฟ้านี่ขั้นเป็นผู้ชายสิเป็นเทวบุตรอยู่ห้าร้อยชาติขั้นเป็น ผู้หญิงสิเป็นเทพธิดาหรือนางฟ้าอยู่ห้าร้อยชาติเบิดจากนั่นแล้ว และก็มาเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิคือเกิดเป็นคนเป็นพระเจ้าจักรพรรดิใหญ่กว่ามหากษัตริย์อีกห้าร้อยชาติ เบิดจากนั่นแล้วตายไปแล้วบุญนี่ก็ลดลงมาหน่อยลงหน่อยลงเพราะว่าใส่มาตลอด ลดลงมาลดลงมาเพิ่นบอกว่าเฉพาะเฉพาะอานิสงส์ของบุญกฐินเท่านั้นคันบ่เกี่ยวกับบุญอันอื่นบัดนี้เบิดจากพระเจ้าจักรพรรดิแล้วตายลงมาก็สิได้เป็นพระมหากษัตริย์อีกห้าร้อยชาติเบิดจากมหากษัตริย์อีกห้าร้อยชาติ และก็อานิสงส์นี่ก็สิตามมาอีกตามมาก็คือเป็นมหาเศรษฐีอีกมีทรัพย์สมบัติอยู่แปดสิบโกฏ เบิดจากนั้นแล้วก็ยังมาเป็นอนุเศรษฐีหรือเศรษฐีผู้น้อย ก็ยังมีทรัพย์สมบัติอีกสี่สิบโกฏ ขึ้นไปแต่บ่ฮอดแปดสิบโกฏขั้นแปดสิบโกฏขึ้นไปเขาเอิ้นว่ามหาเศรษฐี และก็โดยส่วนมากแล้ว อานิสงส์เฮานี่ยังใช้บ่ทันเบิด โดยส่วนมากแล้วสิพากันเข้าสู่พระนิพพานก่อนก็คืออานิสงส์บ่ทันเบิดอยู่ มาสรุปทั้งหมดทั้งมวลบอกว่าเออ การให้ทานบ่ว่าสิเป็นกาลทานห้าประการกาลทานห้าประการนี่ทายกให้ทานแก่ผู้ที่มาสู่ถิ่นของตนทายกให้ทานแก่ผู้ตาเตรียมจะไปทายกให้ทานแก่ผู้ที่เป็นไข้ทายกให้ทานในสมัยข้าวยากหมากแพงทายกให้ทานข้าวใหม่และผลไม้ใหม่แก่ผู้ที่มีศีลเฮามาเฮ็ดเนี่ยครบอยู่ห้าประการคือ ถือว่าได้เอ็ดบุญก็คือกาลทานห้าประการนี่คือมื้ออื่นเฮาก็สิได้ทอดถวายเพิ่น และก็อีกอย่างเฮาก็สิได้ถวายเป็นกฐินก็คือเรื่องของเกี่ยวกับผ้าแก่ภิกขุสงฆ์องค์เจ้าบางคนบ่ได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาบาดนี้ บางคนบ่ได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเฮ็ดบุญต่างๆเฮ็ดเฮ็ดเรื่อยๆเฮานี่เฮาบ่ได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานี่เฮาสิมีความน้อยเนื้อตันใจว่าโอ้ยบุญเฮานี่เฮาสิได้คือเพิ่นบ่ บุญกุศลที่เฮาเฮ็ดเฮาทำเฮาสร้างต่างๆนี่บุญนี่เฮาสิได้คือเพิ่นบ่เพิ่นเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นตัวสิได้บุญหลายกว่าเฮาแต่เฮานี่มาร่วมกับเพิ่นซื่อๆคนละบาทสองบาทหรือตามกำลังศรัทธาหรือผู้ข้าบ่มีอิหยังเอาหมากกล้วยหมากอึหมากแตงหรือเตียงตั้งฟูกหมอนนี่มาร่วมบุญนำเพิ่นบุญนี่ผู้ข้านี่สิได้นำเพิ่นบ่มีในบาลี ดังที่อาตมายกขึ้นเป็นบทอุเทศ หรือเบื้องต้นบอกว่ากาเลททันตินี่พระเพิ่นสิมักใส่ว่าไปงานกฐินอยู่หม่องใดหม่องใดแต่พระบ่เคยแปลให้ฟังจักเทื่อบอกว่ากาเลนี่พระมีแต่เพิ่นว่ากาเลททันติสปัญญาวทัญโยวีตมัจฉลากาเลนทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุวิปสันนมนาตัสสะวิปุลาโหติทักขินาเยตัถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกโลนติเนี่ยจังซี่เป็นต้นจักแปลว่าหยังเฮาฟังอยู่ฟังก็ฟังซื่อๆแต่เฮาแปลบ่ได้ เพิ่นเว้าอีหยังเป็นหยังเพิ่นคือใช้คำว่าบทอนุโมทนาว่ากาเลเนี่ยกาเลทะทันติสปัญญาวทัญญูวีตมัชชลากาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุวิปสันนมนาตสะวิปุลาโหติทักขินาทายกเหล่าใดเป็นผู้มีปัญญารู้จักถ้อยคำพูดปราศจากความตนีมีใจเลื่อมใสแล้วในพระอริยเจ้าทั้งหลายมีความปกติอยู่เป็นผู้ซื่อตรงคงที่รู้จักให้ทานในการถูกต้องตามสมัยทักษิณาทานของทายกเหล่านั้นย่อมมีผลอันไพบูลย์นี่ว่าง่ายๆว่าเออเฮาบ่มีความ ขี้ที่บ่มีความตนีที่เหนียวเกิดขึ้นภายในจิตภายในใจบุญกุศลนี่ก็สิได้อานิสงส์ส่วนนี้ก็สิได้คือกันอานิสงส์ส่วนนี้ก็ย่อมมีผลอันไพบูลย์บานี้บางคนสิน้อยเนื้อตามใจผู้ขานี่บ่แม่นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นแต่ว่ามาร่วมนำเพิ่นคนละหนึ่งบาทคนละสองบาทหรือตามกำลังศรัทธาบ่ว่าสิเป็นอาหารการกินหรือร่วมสิ่งของต่างๆบ่ว่าสิเป็นหมากไม้ผลไม้หรือสิ่งของต่างๆดังนี้เป็นต้นบุญกุศลนี่ผู้ขานี่สิได้นำเพิ่นบ่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยกล่าวไปคำหนึ่งบอกว่า เยตถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกโลนติวานะเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญสภาคิโนชนเหล่าใดได้กระทำการอนุโมทนาหรือขวนขวายในทานนั้นทักษิณาทานของทายกเหล่านั้นก็มิได้บกพร่องไปเลยเพราะเหตุนั้นชนทั้งหลายเหล่านั้นย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญนั้นด้วยบางคนน้อยเนื้อตามใจได้บอกว่าผู้ขาที่ได้บุญคือเพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าแม้อานิสงส์ส่วนนี้ก็สิได้คือกันกับบ่สามารถเอ็ดให้ทักษิณาทานของทายกผู้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานั้นได้ตกไปเลยหรือบกพร่องไปเลยบุญกุศลนี่เฮาถวายหนึ่งบาทสองบาทหรือตามกำลังศรัทธาหรือสิเป็นหมากอึหมากแตง สิ่งของต่างๆมาร่วมบุญกุศลนำเพิ่นหรือได้กระทำการขวนขวายผู้ข้าบ่มีหยังย่อมือขึ้นสุดหูเด้อว่าซั่นสาธุบุญกุศลนี่ก็ได้คือกันเพิ่นว่าไว้จังซั่นบุญกุศลนี่ก็ได้คือกันและก็บ่น้อยไปกว่าเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเลยเพิ่นก็เลยมาสรุปเหตุทั้งมวลว่าตัสสมาทะเทอปติวานจิโตยัตถะทินังมหพลังปุญญานิปะละโลกัสมิง ปฏิฐาโหนติปานินันติแปลว่าหยังบานี้เพราะเหตุนั้นแลท่านทั้งหลายเนี่ยควรเป็นผู้มีใจอันไม่ท้อถอยเมื่อให้ทานในที่ใดๆมีผลมากก็ควรให้ทานในที่นั้นๆเถิด บานี้ถือว่าอีพ่ออีแม่เนี่ยมาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเนี่ยมาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลต่างๆเนี่ยคิดว่าเออหม่องนี่มันสิได้บุญได้กุศล เพิ่นบอกว่าในการถวายทานในกฐินก็คือแก่ภิกขุสงฆ์องค์เจ้าผู้อยู่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสในอาวาสแห่งนี้มื้ออื่นเฮาก็สิเอาไปทอดก็ถือว่าให้ทานในที่ใดๆมีผลมากก็ควรให้ทานในที่นั้นๆเถิดเพิ่นก็เลยมาสรุปอีกโตท้ายบทบอกว่า ปุญญานิปรโลกสมิงปฏิถาโหนติปานินันติเพราะเหตุว่าบุญนี่บุญได้บาทนี่สำคัญที่สุดอีพ่ออีแม่เฮา เพราะเหตุว่าบุญทั้งหลายเนี่ยย่อมเป็นที่พึ่งแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งในโลกนี้และโลกหน้าสืบต่อไปนี่เฮาต้องการส่วนบุญส่วนกุศลพระพุทธเจ้าเพิ่นเลยตรัสว่าอุโภปุญญัญจะปาปัญจะยังมัจโจกุลุเตอิทะผู้ที่ทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้เมื่อผู้นั้นตายไปตันหิตัสสะสะกังโหติตันจะอาทายะขจติบุญและบาปนั้นแลย่อมเป็นของของเขาผู้นั้นโดยแท้เขาย่อมได้รับบุญและบาปนั้นแน่นอนมันเลยตรงคำอีสานว่าบุญบาปนี่เปรียบเหมือนดังเงาเงานั้นไปตามเฮาโซวันบ่มีเว้นขั้นเฮาผ้ามันลิ่นผ้ามันเต้นแลน ผ้ามันแอะแอนฟอนเงานั่นก็แอนนำขั้นเฮานั่งยองยอเงาก็นั่งลงตามขั้นเฮาเอนหลังนอนเงาก็นอนลงด้วย ขั้นเฮาโตนลงห้วยผู้ผาไหลลันขึ้นต้นไม้ผาลานด้านเขาเงาก็เกาะก็เกี่ยวเกาะเกี่ยวพันธนังบ่มีย่ำเหินห่างไกลกันใดอันนี้ฉันใดแท้บุญบาปที่เฮาได้สร้างก่อมันหักติดต่อคนนำสนผู้ทำสันแล้วไอ้น้องเอ้ยหมายความว่าบุญกุศลของเฮานี่เฮาเอ็ดเฮาทำเฮาสร้างนี่มันก็เปรียบเหมือนกับเงาของเฮา ติดตามไปแม้ว่าภพใดชาติใดนี่บุญกุศลที่เฮาเอ็ดเฮาทำเฮาสร้างนี่มันก็ย่อมไป ตามเฮาได้ฉันนั้นอีพ่ออีแม่เฮาท่านทั้งหลายบัดนี้ถือว่าญาติโยมทั้งหลายมาถวายทานในข้าวครั้งนี้นี่ถือว่าเฮ็ดบุญได้ถูกต้องแล้วถือว่าเฮ็ดบุญได้ถูกตามกาลตามเวลาเป็นหยังคือว่าถูกตามกาลตามเวลาคันเป็นผ้าป่าคันเป็นผ้าป่านี่ถวายไปนี่ทั้งปีก็ได้แต่ว่าบุญกฐินนี่เพิ่นกำหนดไว้แค่หนึ่งเดือนเท่านั้นหลังจากออกออกพรรษาแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด จนฮอดขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองคือได้แค่เดือนเดียวเท่านั้นแต่ว่าคันเป็นผ้าป่านี่ถวายได้ตลอดบ่ว่าสิเป็นเข้าพรรษาออกพรรษาได้ทุกยามแต่ว่าบุญกฐินนี่ได้แค่เดือนเดียวเท่านั้นจึงถือว่าออกตนญาติโยมบ่ว่าสิเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาบ่ว่าสิเป็นญาติพี่น้องทั้งหลายผู้ที่ได้กระทำการขวนขวายบุญกุศลในคราวครั้งนี้ถือว่าท่านทั้งหลายนี้ได้ทำบุญได้ถูกทีได้ทำความดีได้ถูกคน และก็ได้สร้างกุศลได้ถูกเวลาทำบุญได้ถูกที่ถูกที่จังไดแก่คณะสงฆ์องค์เจ้าผู้อยู่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสในอาวาสแห่งนี้นั่นคือประการที่หนึ่งได้ทำความดีได้ถูกคน ทำความดีได้ถูกคนเพิ่นบอกว่าอานิสงส์นี่สิ่งใหญ่ได้ต้องถวายแก่ผู้ที่มีศีลเป็นต้น และก็ได้สร้างกุศลได้ถูกเวลาถือว่าอีพ่ออีแม่เอ็ดบุญตามกาลตามเวลาจึงถือว่าการทำบุญในคราวครั้งนี้มีอานิสงส์อยู่เด้ออย่าได้น้อยเนื้อตามใจและก็ขออนุโมทนากับออกตนญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมในคราวครั้งนี้บ่ว่าสิเป็นการสละจตุปัจจัยที่ละเล็กที่ละน้อยบ่ว่าสิเป็นสละในการให้ทานเรื่องของผ้าบ่ว่าสิเป็นการสละเวล่ำเวลาที่มาเฮ็ดบุญในคราวครั้งนี้ขออานิสงส์ส่วนบุญนี้เด้อออกตนญาติโยมทั้งหลายจงร่วมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยส่งเสริมอำนวยชัยให้ท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ กล่าวคืออายุวันนะสุขะพละอายุยืนยืดยาวลาวกว่าหมื่นวันนะชื่นผิวผ่องทองสุขใสสุขะนั้นให้เกิดมีที่กายใจพละใสพลังห้าอย่างมีทางกายลาภหลากหลายไหลลินไม่สิ้นสุดยศพองผุดเกิดมีดังที่หมายสรรเสริญสุขเกิดมีที่ใจกายสุขสบายสำราญโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ